เอาละครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่องสายฝนพีรพงศ์นะครับผมวันนี้คุณแม่เราแต่งตัวสวยๆนะฮะ
สวยค่ะ สวยที่สุดในสามโลก
แล้ววันนี้ไปขายของมาเป็นไงบ้าง
ขายดีเวอร์ขอบคุณลูกค้าขอบคุณลูกค้าที่เข้า
นะครับผมถ้าใครสนใจหมี่กรอบนะครับผมหรือว่าน้ำพริกนะฮะก็ ทักไปที่เพจสายฝนพรทวีได้
น้ำพริกวันนี้ขายหมดไม่เหลือแม้แต่กระปุกเดียว
จริงปะเนี่ย
ไม่มีน้ำพริกกลับบ้านนะคะ
โอเคครับผมวันนี้ก็คือไม่มีน้ำพริกกลับบ้านครับ หมดทุกอย่างนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามา สั่งซื้อน้ำพริกนะครับผมแล้วก็มาอุดหนุนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ เนาะขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไป แต่งตัวดีกว่าทุกคน
ฟังทางนี้ นาสีรัตนารีบสั่งตัวเลยนะ ราณี ถ้าพิษดึงดื้อ เดี๋ยวจะเป็นผีโจรป่า
ที่พิจารณา คิดมา พระ ดูถูก
เรา
คิดมามองดี เหลือแต่กระดูก จงมาผี โจรป่า
กองทัพปะทะถึงว่าระต้องถอย นี่พวกโจรถอยพอถึง เสียจากกอง ถึงระทึก อย่ามาหง ปัญหา
เราจะลุกไล่ ไม่ลดละ นาคุณโทษกิษณะ รีบส่งตัวราณี ไม่อย่างนั้นเป็นผี วันนี้ไม่ได้ แม้ไม่ได้ราณีก็ตายเสียเถิดองค์ศรี รัตนา
ตัวพระเจ้าค่ะ
เป็นเพียงแค่กองโจรสู้ไหม
สู้ทหารหลวงได้ยังไง
ทหารหลวงแพ้กองโจรเข้ามากัน
ศรีรัตนาสู้ไม่ได้แน่ดี ก็ตามไม่ได้หรอก ตรงไป ดีมากทำตามแผนได้ดีมากตรงไป
เอ๊ะซื้อน้ำพริกสองกระปุกให้มา100เลย
เอาละฮะ เอาเราตะโพกยากนิดนึงอันเนี้ย
ประตูไม่ได้ ไอ้เจี๊ยบน้อย
สิ่งที่นายข้าต้องการ คือธิดาของท่าน แต่ยายเจ้าไม่ยกให้ต่อการต่อสู้ และหนีเยี่ยงนี้เรา
เอาเถอะกุกิษณะ พวกเจ้ายอมรับว่าข้าประมาทในฝีมือของพวกท่าน
เอาละครับ เสร็จแล้ว
เป็นเพียงแค่กองโจร
ดีละ
แต่วิธีในการรบเปรียบเสมือนกองทหารซี่นะเล่นเอาข้าแปลกใจและข้าไม่ถึง ข้าขอเวลา7 วันคงไม่เกิน จะหาคนดีมีฝีมือมาต่อกรกับท่าน แม้ว่า7 วันข้าหาคนดีมันและไม่ได้แล้วเราก็ท่านต้องการสิ่งใดอยากจะได้ก็เชิญมาได้เลย
ก็ได้ ท่านประมาทกองโจรกฤษณะของข้ามากเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วตามที่ท่านว่า7 วัน
หาคนดีมีฝีมือมาต่อกรด้วยข้าขุนโจรกฤษณะ หากแม้7 วันไม่มีคนดีมีฝีมือ
ทุกหย่อมย่าของแผ่นดินท่าน
เอาละทุกคน
ข้าพเจ้าขุนโจรกฤษณะจะเผาที่เรือ
ฟังไว้
แต่เดี๋ยว
แต่ก่อนจะกลับ เขาลือกันว่าราณีสวยนักสวยหนา ขอฟังเสียงให้เป็นบุญหูของข้าสักครั้งเถิด
ขุนโจรกฤษณะเจ้าจะไปตายที่ไหนก็ไป
นี่ขนาดไม่เคยเจอกัน ยังชมว่าข้าน่ารักกว่าใคร
เอาละสมมติวันสวยงาม
ฟังเสียงอย่างนี้นะ
เสียงเพราะจริงๆ
ไปทุกคน
เดี๋ยวไอ้หลานรัก
มาแต่งตัวกันต่อ
เมื่อกี้บอกเสียงเพราะใช่ไหม
ใช่
คิดดูให้ดีนะ
ทำไม
ผู้หญิงเสียงดัง ผู้หญิงเสียงเพราะ ด่าผัวเก่งทุกคนลูก มึงดูหน้ากูลูก
ไป
ไม่เป็นไร
นะฮะน้องแบงค์กำลังออกแขกนะฮะ เขาแบบด้วยเป็นไง เฮฮา คุณแม่กำลังแต่งตัวอยู่ นะฮะอาจารย์ชาตรี บรรยากาศหลังเวทีก็จะแบบชิลๆนะฮะ นี่น้องแหวว แต่งตัวหล่อด้วยวันนี้เพิ่งเต้นม้าไปนะครับน้องแบงค์เรา นะฮะ นี่บรรยากาศ อะไรจ๊ะ <laughs> นี่ฮะ ป้าแหววเขาร้องอยู่
ร้องยกโรง
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไปเอาไม่เฮ้ยละ
ไม่เคยจบเดินชม อย่าเมินขอเชิญความสำราญ
เอานะฮะตอนนี้เรากำลังนั่งกินอะไรกันอยู่นะฮะ นี่บรรยากาศตอนนี้คือชิลๆนะนี่นะฮะพี่หนึ่งยังไม่ออกนะครับผมคุณโจกฤษณะวันนี้ เมียใส่ชุดสีทองด้วยนะฮะ สวยงามครับผม นะฮะบรรยากาศหลังเวทีนะฮะ ตอนนี้คือกำลังเล่นกันอยู่ จัดไป พี่หนึ่งจะออกแล้วฮะ เตรียมออกแล้วนะครับผม แล้วคุณแม่ใกล้ออกยังน่ะ
ยังค่ะ
ก็คือถ้าไม่ออกนี่คือ กับข้าวหมดนะผมบอกก่อน กับข้าวตรงนี้คือหมดฮะทั้งแม่ทั้งลูกเลยกิน
ไม่มีเวลากิน
ไม่มีเวลากินเนาะ
ขายของเพิ่งขึ้นมา
ใช่ครับผมขายของนะฮะ ขายของแบบโอ้โหมีแต่คนแบบมาเรียกนะฮะ ขายของดีจัดเลยวันนี้ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมารบหน้ากันแล้ว ก่อนที่เราจะรบหน้าเราก็จะมา อำลาก่อนนะครับผมไงก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้เดี๋ยว วันนี้ทำไมผม เขียนคิ้วไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่คิ้วอะยังไงมันก็ไม่เท่ากันนะทุกคนอันนี้บอกเลยเพราะว่าถ้าใครเขียนคิ้วเท่ากันวันนั้นฟ้าผ่าแน่นอน
บางวันก็โกงบางวันก็ไม่โกง
ใช่แม่บอกว่าบางวันก็โกงบางวันก็ไม่โกงวันนี้แต่ไม่เหมือนงิ้วเลยนะ
อันนี้ของกูโกง
<laughs> เนี่ยแต่คนเพียวมือเหมือนงิ้วมากกว่า
กินละ
กินอะไรจ๊ะ
ยังไม่ได้ออกก็กินกินกินข้าวไปหมดละ
ใช่ ยังไม่ออกก็กินแต่พืชอ่ะกินจนแบบ นั่นแหละ กินจนพุงออกอะ
อร่อยมาก
ใช่ครับอร่อยจริงครับผมโอเคครับทุกคน
ที่ซื้อมาฝากนะคะ
ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย เฮ้